สวัสดีค่ะเด็กๆ รายวิชาคอมพิวเตอร์ของเราวันนี้นะคะ ก็จะมาเรียนในเรื่องของการ ค้นหาข้อมูลนะคะ วันนี้คุณครูอ้อก็จะมีเทคนิคการค้นหาข้อมูลมาให้เด็กๆได้นำไปใช้เวลาค้นหาข้อมูลนะคะ ซึ่งอินเทอร์เน็ตนั้นนะคะก็จะเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ใช่ไหมคะที่ครอบคลุมไปทั่วโลก แล้วก็ยังเป็นแหล่งที่รวบรวมข้อมูลนะคะที่มีข้อมูลหลากหลายประเภท แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะค้นหาข้อมูลนะคะ ถ้าเราไม่อยากเสียเวลานะคะ ก็ต้องมาเรียนรู้เทคนิคการค้นหาสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการค้นหาข้อแรกเลยนะคะว่าคืออะไร เมื่อเราเปิด Google ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเสิร์ชหาความรู้ที่เราต้องการนะคะ การค้นหาข้อมูลนะคะ ก็จะ ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการเรามากที่สุด อันแรกเลยนะคะ เราก็จะ ค้นหาโดยใช้คำสำคัญใช่ไหมคะ ในคลิปที่แล้วคุณครูอ้อก็ได้พูดไปแล้ว การค้นหานะคะ โดยใช้คำสำคัญหรือ keyword นั้นนะคะ ก็เป็นการค้นหาข้อมูลโดยการพิมพ์คำที่ตรงประเด็นกระชับนะคะ แล้วก็ตรงตามความต้องการของเรา เช่นนะคะ เราต้องการคำว่า มะม่วงนะคะ มะม่วง เราต้องการคำว่ามะม่วง เราก็พิมพ์คำว่ามะม่วงลงไปเลย กด enter นะคะ เราก็จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับมะม่วงนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากได้รูปนะคะ ให้มาดูในส่วนของตรงนี้ค่ะ มีการค้นรูปใช่ไหมคะ ค้นรูปว่าอยากได้มะม่วงแบบไหน อ่า อยากได้เป็นข่าวสารหรือเป็นวิดีโอนะคะ เราสามารถเลือกการใช้งานของเราได้นะคะ นี่คือการใช้คำสำคัญในการค้นหาอยากได้คำอยากได้ความหมายอะไรก็พิมพ์ลงไป อยากได้วันลอยกระทงวันสงกรานต์นะคะ ก็สามารถพิมพ์คำสำคัญคำนั้นลงไปได้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นการ ค้นหาโดยระบุชนิดของไฟล์ บางครั้งเมื่อเวลาเราทำงานนะคะ อยากจะได้ข้อมูลมาใช้ในการทำรายงาน ก็ต้องมี ระบุชนิดของไฟล์นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้สามารถ ได้ข้อมูลนั้นมา เราก็จะพิมพ์คำว่ามะม่วงนะคะ แล้วเราอยากได้ชนิดของไฟล์เป็นแบบไหนนะคะ เช่นเป็น พี ดี เอฟ นะคะะมาดูว่าจะมีข้อมูลที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ มะม่วงนะคะ ไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ นะคะ อ่ะกด enter ค่ะ นะคะ มีหรือเปล่านะคะ ถ้าข้อมูลไหนไม่มีนะคะ มันก็จะไม่ปรากฏ อ่ะเดี๋ยวครูอ้อลองยกตัวอย่างนะคะ เอาเป็นเทศกาลวันลอยกระทง วันลอยกระทงนะคะ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ เอาใหม่นะคะ เด็กๆลองสังเกตดู วันลอยกระทงเป็น พี ดี เอฟ จะอยู่ที่ไหนเอ่ย ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ อ๋อ คุณครูยังไม่ได้กดทั้งหมดนั่นเอง อ่ะ เด็กๆสังเกตค่ะ เมื่อเราคลิกคำว่า ทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ วันลอยกระทงที่เป็น พี ดี เอฟ นะคะ เด็กๆสังเกตด้านหลังเขาจะระบุเลยว่าไฟล์ที่เราหานั้นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลยนะคะ นี่สมมุติคลิกเข้าไปประวัติวันลอยกระทง ก็จะได้ข้อมูลนั้นเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มา เราก็สามารถนำข้อมูลนั้นไปใช้งานได้ค่ะ ต่อมานะคะอ่ากลับมาย้อนกลับมา เราจะระบุ นะคะ ระบุการค้นหาภายในเว็บไซต์ที่เรากำหนด เช่นถ้าเป็นวันลอยกระทงนะคะ เราอยากจะได้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลของหน่วยงานรัฐนะคะ ว่ารัฐมีการทำยังไง จัด เทศกาลยังไงบ้างนะคะ เราก็ ระบุตรงนี้ลงไปนะคะ เป็น go นะคะ .th นะคะ บ่งบอกว่าเป็นองค์กรหรือหน่วยงานรัฐเท่านั้น ก็กด enter เลยค่ะนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับหน่วยงานรัฐว่าเขาลงข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการค้นหาโดยใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์เดี๋ยวเราดูข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะคะ และต่อไปคุณครูอ้อจะพาไปค้นหาโดยใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะคะอ่ามาดูค่ะมาแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของข้อมูลวันลอยกระทงที่เป็นกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เห็นไหมคะ ถ้าเราระบุไปเราก็จะได้ข้อมูลที่มีความแม่นยำชัดเจน แล้วก็ตรงตามความต้องการของเราค่ะ อ่าเรากลับ ย้อนกลับมาตรงนี้นะคะ ทีนี้เราอยากจะค้นหาข้อมูลนะคะ โดยใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งเป็นการค้นหาข้อมูลโดยการนำเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์มาใช้นะคะ มาดูสัญลักษณ์แรกค่ะ จะเป็นสัญลักษณ์ อ่าจะเป็นสัญลักษณ์อัญประกาศนะคะ อัญประกาศคืออะไรอ่าดูตรงนี้นะคะ อัญประกาศก็คือเครื่องหมายแบบนี้นั่นเอง อ่า เครื่องหมายแบบนี้นะคะ เราจะใส่อัญประกาศ ด้านหน้ากับด้านหลัง เราบอกว่าเราอยากได้เพิ่มเติมข้อมูลหน่อยนะคะ ระบุลงไปเลยนะคะ อยากได้สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ ท่องเที่ยว วันลอยกระทงจะมีไหมเอ่ยอ่ะลองดูแล้วกันเนาะ อ่าก็จะมีข้อมูลขึ้นมานะคะว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เราต้องการเกี่ยวกับอ่าวันลอยกระทงนั้นนะคะ ก็จะมีแต่ละภาคนะคะ แต่ละข้อมูลขึ้นมาให้เราได้เลือกใช้ เราเด็กก็ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ นี่คือการค้นหาข้อมูลนะคะ การใช้อัญประกาศนะคะ เป็นการค้นหาข้อมูลที่ต้องการให้แสดงผลทุกคำในประโยคเลยนะคะ ก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ เน็ตคุณครูอาจจะช้านิดหน่อยนะคะ รอแป๊บหนึ่งอ่ามาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวในวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการใช้เครื่องหมายบวกค่ะ เครื่องหมายบวกนะคะ ก็จะเป็นการค้นหานะคะ ที่ต้องการให้ปรากฏคำเหล่านั้นในหน้าเว็บเพจพร้อมกันนะคะ ก่อนเครื่องหมายบวกนะคะ จะต้องเว้นวรรคหนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆ แล้วก็หลังเครื่องหมายบวกนั้นไม่ต้องเว้นวรรคนะคะอามาดูตัวอย่างนะคะ คุณครูอ้อจะลองค้นหาวันสงกรานต์ค่ะ อ่าเขาบอกว่าเว้นวรรคหนึ่งครั้งนะคะ แล้วใส่เครื่องหมายบวก แล้วหลังเครื่องหมายบวกไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ ใส่นางสงกรานต์ แล้วก็กด enter ค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลนะคะ วันสงกรานต์แล้วก็บวกกับนางสงกรานต์ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลที่เราได้มานั่นเอง ต่อมานะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบล่ะนะคะ เครื่องหมายลบจะเป็นการค้นหาข้อมูลนะคะ โดยการระบุคำที่ไม่ต้องการให้ปรากฏบนเว็บไซต์ค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่านะคะ ก่อนเครื่องหมายลบจะต้องเว้นวรรคหนึ่งครั้งนะคะ และหลังเครื่องหมายลบไม่ต้องเว้นวรรคค่ะมาดูตัวอย่างนะคะ ถ้าเราต้องการค้นหาวันสงกรานต์นะคะ ค้นหาวันสงกรานต์ แต่ไม่ต้องการข้อมูลของภาคเหนือค่ะ เราก็ใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็ใส่ภาคเหนือลงไปนะคะ อยากได้ข้อมูลวันสงกรานต์แต่ไม่ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับของภาคเหนือเลยนะคะ ก็กด enter ข้อมูลที่ปรากฏนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่ไม่มีนะคะ หรือไม่เกี่ยวข้องกับภาคเหนือเลยนะคะ ก็จะเป็น ในส่วนของภาคอื่นๆนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูในส่วนของตัวดำเนินการนะคะ มีคำว่า and แล้วก็ or นะคะ and กับ or and นั้นก็จะเป็นตัวดำเนินการนะคะ ที่จะใช้เมื่อ ต้องการค้นหาคำสำคัญเพิ่มเติม มาดูตัวอย่างนะคะ เราก็ยังอยู่ในวันสงกรานต์นะคะ จะได้ดูความแตกต่างนะคะ วันสงกรานต์นะคะ เราอยากได้ and นะคะ and แบบนี้นั่นเอง ที่เป็นกิจกรรมค่ะ ที่เป็นกิจกรรมนะคะ ลองกด enter ดูนะคะ อยากได้วันสงกรานต์ที่เป็นกิจกรรม ก็จะมีข้อมูลกิจกรรมสิ่งที่ต้องทำขึ้นมาเห็นไหมคะ กิจกรรมในวันสงกรานต์ ห้า กิจกรรมที่น่าสนใจ กิจกรรมวันสงกรานต์ แปด กิจกรรมนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่เขาทำอะไรกันบ้างในวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ และตัวดำเนิน อ นะคะ อ เป็นตัวดำเนินการที่ใช้เมื่อต้องการให้แสดงข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งที่เราพิมพ์ลงไปนะคะ เช่น วันสงกรานต์ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เลย ลบออกเลยนะคะ เราจะส่งน้ำพระนะคะ พิมพ์ลงไปว่าส่งน้ำพระ อ ออะไรหรือรดน้ำดำหัวค่ะ กด enter เลยค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลนะคะในการค้นหาข้อมูลส่งน้ำพระหรือการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เราก็จะได้คำคำนั้นขึ้นมานะคะ ก็จะปรากฏคำสองคำนี้ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะหาข้อมูลนำไปใช้งานได้นะคะ นี่เป็นการทำงานนะคะ การค้นหาข้อมูลถ้าเราต้องการที่จะระบุนะคะ ความหมายของการค้นหาให้ชัดเจนเพื่อที่จะไม่เสียเวลาในการค้นหานะคะ เด็กๆสามารถนำเทคนิคนี้นะคะไปใช้งานได้สำหรับภารกิจในวันนี้นะคะ คุณครูอ้อจะให้เด็กๆนั้นลองค้นหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเดี๋ยวคุณครูจะให้รูปภาพนะคะ คุณครูอ้อจะให้รูปภาพเด็กๆไป แล้วให้เด็กๆนั้นลองใช้วิธีการค้นหาว่าจะจะค้นยังไงให้เจอภาพที่คุณครูอ้อค้นหานะคะ สมมุตินะคะเอามาดูว่าสมมุติว่าคุณครูอ้อค้นหามะนาวอ่าเดี๋ยวครูอ้อจะลองยกตัวอย่างภาพนะคะอ่าเอาภาพ สมมุติคุณครูอ้อให้ภาพมาแบบนี้นะคะ ให้ภาพมะนาวสีเหลืองมาแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องไปค้นหานะคะ ค้นหายังไงก็ได้ให้เจอมะนาวสีเหลืองแบบนี้นะคะ ลองใช้คำค้นดูว่าจะค้นยังไงให้เจอภาพที่คุณครูอ้อกำหนดนะคะ ลองดู เดี๋ยวคุณครูอ้อจะทิ้งโจทย์นะคะไว้ ท้ายคลิปนะคะว่าภาพที่เด็กๆต้องหานั้นคือภาพอะไรนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วไว้เจอกับคุณครูอ้อใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ